สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนเหอะอยากสอนนะคะ <laughs> แล้วก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาวสปปลาวด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลยที่มาติดตามกันนะคะ ก็ใครดูอยู่ที่ประเทศไหนยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกอายได้นะอายจะได้รู้ แล้ววันนี้นะคะคำศัพท์ที่อายจะเอามาสอนเพื่อนๆเนี่ยก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของวัยรุ่นอย่างพวกเราแบบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยยังใช้ผิดกันอยู่อายก็เลยเอามาสอนให้ในคลิปนี้นะคะคำศัพท์กลุ่มแรกนะคะก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับสิวนั่นเองทุกคนคำว่าสิวเนี่ยเป็นเหมือนกับ ศัตรูหัวใจพวกเราชาววัยรุ่นกันมานานแสนนานเลยใช่ไหมคะอย่างอายนะคะตอนวัยรุ่นตอนต้นเนี่ย <laughs> อายก็มีสิวเยอะมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าอายเป็นคนหน้าแพ้ง่ายค่ะโดนอะไรนิดอะไรหน่อยหรือว่าเครียดช่วงสอบเนี้ยก็เป็นสิวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอาคำว่าสิวเนี่ยนะมาสอนเพื่อนๆในวันนี้เลยจะได้ใช้ถูกต้องกันเลยนะคะเพราะว่าไอยังเห็นหลายคนเนี่ยใช้คำว่าสิวผิดอยู่เลยเนาะคำว่าสิวที่เพื่อนๆเคยได้ยินแล้วก็คุ้นเคยเนี่ยคือคำว่าอะไรคะ acne ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคำว่า acne เนี่ยมันไม่มีนะคะเพราะว่าคำนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอ่านว่า acne ไม่ใช่เน่เนาะเป็นนี่ค่ะแล้วเราก็ไม่สามารถพูดว่า I have an acne เราต้องพูดว่า I have acne ไม่มีคำว่า an เพราะว่าคำว่า acne เนี่ยมันไม่ใช่สิวหนึ่งเม็ดสองเม็ดที่นับได้นะคะแต่ว่ามันเป็นสิวแบบสิวทั่วใบหน้าไม่มี an ห้ามมีเนาะพูดได้แค่ว่า I have acne แต่ว่าถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยปกติเนี่ยผิวหน้าเนี่ยไม่ได้มีสิวนะแต่ว่าวันนี้มันขึ้นมาหนึ่งเม็ดอย่างเงี้ยเราจะพูดยังไงเราก็ห้ามใช้คำว่า acne ค่ะแต่ว่าเราต้องใช้คำว่า pimple pimple อย่างเช่น I have a pimple หรือว่า I have two pimples แล้วก็นอกจากคำว่า pimple เนี่ยเรายังใช้คำว่า zit I have two zits นะคะก็คือฉันมีสิวสองเม็ดนั่นเองซึ่งของอายนะคะตอนเรียนตอนแบบเครียดๆใกล้สอบนะคะอายก็จะมีทั้ง acne แล้วก็มีทั้ง pimple ด้วยพอเรียนจบมาเนี่ยสิวเนี่ยมันก็หายไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คืออยากลดพวกรอยสิวมากกว่านะคะอ่ะมาดูคำว่ารอยสิวกันดีกว่าคำว่ารอยสิวนะคะหรือว่าพวกจุดด่างดำบนใบหน้านะคะเราก็จะเรียกว่า spot และการลดรอยสิวนะคะหรือว่าการทำให้ขาวขึ้นเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ whitening คำว่า white ก็คือคำว่าขาวนั่นเองและ suffix en นี้นะคะก็แปลว่า ทำให้เวลาเราเอา suffix en เนี่ยไปเติมไว้ท้ายคำไหนเนี่ยคำนั้นมันจะกลายเป็น verb ขึ้นมาค่ะ เช่น white แปลว่าขาวใช่ไหมคะ whiten ก็แปลว่าทำให้ขาว คราวนี้เนี่ยเราไปเติม ing นะคะ ให้มันกลายเป็น gerund นะคะ ก็คือการหรือความนั่นเอง whitening เลยแปลว่าการทำให้ขาวขึ้นค่ะ นั่นก็เลยเป็นที่มาของพวกครีมลดจุดด่างดำต่างๆ ที่เราเรียกว่า whitening นั่นเองค่ะ อย่างที่ไอบอกนะคะว่าไอเป็นคนหน้าแพ้ง่ายใช่ไหมคะ แล้วพออยากจะแบบหน้าขาวใสแบบคนอื่นเขาบ้างเนี่ย ใช้แบบครีม whitening ทั่วๆไปเนี่ย มันก็ทำให้หน้าเราพังอีก เป็นสิวอีก ก็จนไปเจอรีวิวตัวนี้มานะคะ ก็คือของ Eucerin นั่นเอง อันนี้เนี่ยไม่ได้มาขายของนะคะ อยากได้ต้องไปซื้อเองนะ เพราะว่า Eucerin เขาก็มีขายแบบตามพวก Boots Watsons หรือว่าร้านขายยาใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีหมดแล้วนะคะ หรือว่าใครแบบเอออยากจะเหมือนไอก็ได้ซื้อผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูเซอรีน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช คืออันนี้ก็ไปซื้อมาเองเหมือนกันนะคะ Eucerin Day Matte Whitening เอส พี เอฟ สามสิบ ที่ไอกล้าลองเพราะว่าคือ Eucerin เนี่ยเขาก็เป็นแบบเวชสำอางใช่ไหมเหมือนเขาก็เก่งด้านแบบรักษาสิวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะใช้แล้วแพ้และสิวขึ้นเนี่ยไม่มีทางแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ whitening ที่มันไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ คือทาไปเนี่ยมัน matte คือแบบไม่ไม่เหมือนครีมปกติทั่วไปที่ใช้แบบแล้วมันมันๆระหว่างวัน คืออันนี้คือทาไปแล้วแบบ matte เลย คือชอบมาก แล้วแบบพอใช้มาสักพักแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบผิวมันดูสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นสิวไม่อุดตันไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ ก็ work มากๆ ใครที่ยังหาครีม whitening อยู่เนี่ยก็สามารถลองตัวนี้ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าไอลองมาแล้วเนาะ โอเคใครอยากให้ไอสอนคำศัพท์กลุ่มไหนอีกเนี่ยก็มาบอกกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ